เอาสาดมาปูนี่ให้มาเบิ่งพุ่นเวทีอยู่พุ่นมาหาปูสาดแล่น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 ไว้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 เรียบร้อย สวัสดีค่ะพี่น้อง ส่วนโตไปจองสาดมาแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ไปจองสาดซื่อๆก็มีว่างมวยกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังจังคือว่าจังสั่นติ เออ สาเหตุของสาเหตุต่างคนต่างอยากนั่งข้างหน้าต่างคนต่างย่านสาดหายลางคนเอาไม้ไปตอกโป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 กใส่สาดพี่น้องเอ้ยจะแม่นเป็นตายากตาซ่ายอีหลีเนาะ โอ้ย ว่าไปแล้วก็ได้ก็ย้อนว่าต่างคนต่างเป็น เอฟ ซี ต่างคนต่างอยากใกล้ชิดศิลปินต่างคนต่างอยากอยู่หน้าฮ้านนั่นล่ะพี่น้อง เออ ส่วนโตข่อยก็กางสาดไว้อยู่หน้าฮ้าน จองไว้แล้วเรียบร้อยถ่ายรูปถ่ายมุมถ่ายวิดีโอเอาไว้อย่างที่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออเฮาก็ได้มีการถ่ายมีการจองเอาไว้แล้วว่าเฮาสินั่งหม้องนั้นหม้องนี้ แต่ว่าหลายคนก็มีความวิตกกังวล ย้านอิหยังวะติ ย้านยามฮอดฮอดยามแลงยามเวลาสิแสดงยามเจ้าของสิไปนั่งย้านสาดเจ้าของหายย้านบ่ได้นั่งที่ที่เจ้าของจอง เออย้านมีคนมาตูดสาดหนีก็พ้องเนาะพี่น้องอย่างว่านั่นล่ะอะนานาจิตตังโตข่อยเองข่อยก็คิดว่า เออ ได้ไปกางจองแล้วก็แล้ว พันฮอดยามนั้นเราก็ไปเบิ่ง ถ้าสมมุติมีบ่มีจั่งใดก็แล้วไป ถ้าสมมุติบ่มีก็ย่างแตกสะกิน อยากอยู่ข้างนอก บัดนี้ยามนักร้องขึ้น ผู้ที่เราเป็น เอฟ ซี ผู้ที่เราถูกใจรึบ่เราก็ไปซื้อเหล้าขาวอยู่ข้างนอก ไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้ากินกันให้มันม่วนเฮฮาเสร็จแล้วก็เข้าไปในงาน อยู่มันหน้าฮ้านนั่นเนาะพี่น้อง หั้นสมมุติว่าบ่มีสาดนั่งก็ไปยืนมันหน้าฮ้านนั่นล่ะ ไปยืนอยู่ข้างลำโพง ไปเต้นอยู่ข้างลำโพงแข่งกันกับวัยรุ่น มันสิเป็นหยังไปเนาะ ลางเทื่อก็ได้ เอ้ย ก็อย่างว่านั่นล่ะ อย่างครอบครัวนี้ก็คือมีเด็กน้อย มีเด็กน้อยหลายหลายเราก็ต้องมีสาดนั่ง มีหม้องให้อยู่ ให้พักพิง ให้นั่นให้นี่ ก็อย่างว่านั่นล่ะอะ ต่างคนก็ต่างอยากนั่งหน้า ต่างคนก็ต่างย้านสาดหาย ผู้ลางคนฮอดแต่บ่อยากสิกลับเรือนพี่น้อง ย้านสาดหายอยากนั่งเฝ้าสาดเลย โอ้ปาติโทไปตั้งแต่เที่ยงเด้พี่น้อง ไปตั้งแต่เที่ยง ตั้งแต่บ่าย สิไปนั่งเฝ้าสาดจั่งใด ร้อนแดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่ เออ ว่าไปล่ะก็ได้อะ ไปก็ ผู้ใดสิไปก็ฟ้าวไปจับจองพื้นที่เด้อ ยามนี้ก็ครึ่งเวทีล่ะ สาดนี่ปูได้เคิ่งเวทีล่ะ คันสิไปก็ฟ้าวไปปูไว้ อย่าคิดว่ามันสิบ่มีคน คนอาจสิหลายคักเลยเด้อพี่น้อง แค่ในหมู่บ้านเพิ่นมาปูสาดนี่ก็เต็มล่ะ เต็มเคิ่งสนามแล้ว ยังบ่ทันมีอีกคนอื่นๆที่สิเข้ามา หั้นผู้ใดบ่ได้มีลูกมีหลานยืนเอาก็ดีคือกัน ไปยืนเต้นยืนยอกๆแงกๆอยู่หน้าฮ้าน สถานที่ก็ถามว่ากว้างขวางบ่กว้างขวางอยู่พี่น้อง สถานที่เพิ่นกว้างขวาง หม้องจอดลอกจอดรถ ห้องนอกห้องน้ำสะอาดดีอยู่ น้ำเพิ่นก็ไหลดีอยู่ แต่ก็หวังว่ามันสิไหลอยู่ถ้วนๆเด้ อันยามหมอลำแสดงยามหยังก็หวังว่าน้ำสิยังดี ไฟสิยังดีอยู่ ก็อ่าภาวนาเนาะพี่น้อง แต่เรื่องซื้อตั๋วซื้อบัตรผู้ขาซื้อบัตรแล้วบ่ได้วิตกกังวลว่าสิบ่มีบัตรไว้นั่ง สาดก็ไปปูไว้แล้ว ผู้ใดสิไปก็ไปเนาะพี่น้อง อยู่อบต.ตรวจ อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ มื้อนี้วงสาวน้อยเพิ่นไปเล่นอยู่นั่นเนาะ